สวัสดีครับ NoobFromThai นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับในส่วนของ Puzzle นะครับลดระดับน้ำนะครับ ซึ่ง Puzzle นี้นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับปลดจุดวาร์ปใหม่นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปสู้กับ Machine Battlefront นะครับก็คือจะเป็นบอสบอสหุ่นยนต์ใหม่นะครับและนอกจากนั้นนะครับการทำไอ้ Puzzle ลดระดับน้ำตรงนี้นะครับมันสามารถมันจะเป็นนะครับสำหรับ quest อื่นๆด้วยนะครับโดยเงื่อนไขในการทำ Puzzle นี้นะครับคุณจำเป็นจะต้องทำ quest พิธีชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับแต่สิ่งที่จะเป็นจริงๆก็คือต้องได้ตัวเลนนะครับเลนถ่ายวิญญาณมาก่อนนะครับก็จะสามารถทำ Puzzle ในส่วนนี้ได้ครับซึ่งในส่วนของเลนถ่ายวิญญาณนะครับมันจะอยู่ใน part ของ quest การถวายเครื่องบูชานะครับ แล้วก็นะครับผมมี option สำหรับคนที่ไม่อยากทำ quest นะครับก็คืออยากจะไปตีบอสไอตัวนี้อย่างเดียวนะครับผมมีทางลัดในวิดีโอนี้ให้ดูด้วยครับผมสำหรับก่อนที่จะรับชมในเนื้อหาต่อไปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นพลังนะครับในการทำวิดีโอต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับเริ่ม quest นะครับ ให้เรามาบริเวณดังภาพนะครับที่อาราอุมิเลยครับโดยเรานะครับจะต้องทำการปลดล็อกนะครับไอตรงกลไกนี้นะครับ ด้วยการจุดเสาไฟทั้งหมดสี่จุดนะครับจุดแรกนะครับก็อยู่ตรงบริเวณไอ้กลไกนั่นเลยครับ สำหรับจุดที่สองนะครับก็ตรงตำแหน่งตามภาพเลยครับ จุดที่สามนะครับก็มาแก้ puzzle ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับก็คือให้ด้านดอกไม้นะครับมาอยู่ด้านหน้าของเราทั้งหมดนะครับและตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็คือจะต้องสู้กับศัตรูนะครับแล้วเราก็จะสามารถปลดไอ้ตัวเสาไฟฟ้านะครับ พอจุดครบนะครับให้กลับมาเปิดกลไกนะครับก็กระโดดเข้าไปในหอคอยข้างๆนั้นเลยครับ พอเข้าไปแล้วนะครับก็พอหลังจากเก็บหีบเก็บของในหีบเรียบร้อยนะครับให้เราเอากล้องส่องผีนะครับส่องไปที่น้องหมาสามตัวนะครับมันก็จะมีกลไกให้เรากดนะครับ พอเรากดไปครบสามตำแหน่งปุ๊บนะครับก็สามารถลงไปด้านล่างได้เลยครับผม เมื่อลงมาด้านล่างนะครับจะเห็นในตัวของศาลเจ้านะครับให้เราเดินเลยไปเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นก้อนลูกบาศก์ห้าอันนะครับวางเรียงกันอยู่นะครับซึ่งเราจะเป็นจะต้องแก้ puzzle ตรงนี้นะครับเพื่อทำให้ระดับน้ำนะครับห้องทางขวามือนะครับมันลดลงไปนะครับเราจึงสามารถลงไปได้นะครับโดย puzzle นี้นะครับเราจะสามารถ control มันได้แค่สี่อันนะครับก็คือรอบนอกนะครับ หลักการก็คือให้มันหัน ด้านแสงนะครับเป็นด้านเดียวกันทั้งหมดห้า ห้าลูกบาศก์นะครับจึงจะผ่าน puzzle นี้ไปได้ครับส่วน puzzle นี้ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะครับก็พยายามสังเกตการเคลื่อนไหวนะครับก็คือเวลาเราเราโจมตีเป็นหนึ่งก้อนนะครับไอ้ก้อนข้างๆเนี่ยมันจะขยับไปด้วยนะครับลองดูจากวิดีโอผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับแต่ว่าผมเองก็ลองอยู่นานเหมือนกันนะครับกว่าจะสำเร็จครับก็ลองพยายามดูนะครับผม พอลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ก็คือให้ว่ายน้ำนะครับ ตามทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอว่ายไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอบันไดนะครับ พอเราขึ้นบันไดไปปุ๊บนะครับ ให้หันหลังกลับมานะครับ จะมี puzzle เหมือนเดิมนะครับ อีกอันนึงให้เราทำนะครับ โดย puzzle นี้ก็จะเป็นการลดระดับน้ำให้ลงไปอีกไปมากกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่แก้ puzzle ในจุดนี้เสร็จแล้วนะครับ ระดับน้ำก็จะลดลงไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ทางที่เราว่ายน้ำมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะแห้งเหือดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเดินตามทางนี้เลยนะครับ ก็คือในวิดีโอนี้เลยนะครับ เพื่อจะไปเจอในส่วนของบอสหุ่นยนต์นะครับ โดยระหว่างทางนะครับ มันก็จะมี monster ให้เรากำจัดนะครับ ก็เดินไปสู้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เมื่อเดินเข้าไปถึงระยะหนึ่งนะครับ ก็จะเจอเสาวาร์ปนะครับ แล้วเมื่อผ่านจากจุดนี้ไปอีกเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอบอสหุ่นยนต์นั่นเองครับ สำหรับอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่ผมพูดไปในก่อนหน้านะครับ ก็คือทางลัดนะครับ ที่แบบคุณไม่ต้องทำ quest ทำ puzzle อะไรนะครับ คุณสามารถดิ่งตรงมาในห้องบอสนี้ได้เลยนะครับ วิธีการนั้นง่ายมากเลยนะครับ โดยให้คุณนะครับมาที่เกาะจินเลนนะครับ แล้วก็เดินมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ มันจะมีดอกไม้อยู่นะครับ ให้เรากดคุยกับดอกไม้นะครับ แล้วก็กดตัว ทีนะครับ เพื่อจะสปริงตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วมันจะพาเรานะครับเข้าวาร์ปหลุมดำนะครับ คล้ายๆกับตอนที่เราไปเกาะอบิสครั้งแรกนะครับ แล้วปุ๊บนะครับ เราจะมาอยู่ห้องบอสทันทีเลยครับผม ก็ส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำให้ทำ quest ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมี quest นะครับในการหาตัวแปลนทำดาบสี่ดาวนะครับ มันจำเป็นจะต้องเอาศิลานะครับ ซึ่งไอศิลาเนี้ยมันมันจำเป็นจะต้องทำ puzzle นะครับ เพื่อลดระดับน้ำนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะไม่สามารถไปเก็บได้ครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ชมทุกคนนะครับ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับ รักษาสุขภาพให้ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ
Incoming. Hook.
Clouds high. The birds call.
With sword comes shadow. Speed of light. Incoming.
Into the wind.
Let it rain. Stronger than I thought. Speed of light. Nowhere to hide. Don't blink.
Fallen leaves adorn my night.
Speed of light.
Solidify.
Incoming. With sword comes shadow.